สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาดูกันว่า ระหว่าง dinosaur กินเนื้อกับ dinosaur กินพืช ตัวไหน ชนิดไหนจะชนะ เราไปดูกันเลย โอ้โห ตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะนะ นี่ เขาตะลุมบอลกันแล้ว กินเนื้อจะชนะ หรือกินพืชจะชนะกันแน่ เอาเดินตามกันไปแล้ว โอ้โห โอ้ใครจะสู้ตัวนี้ได้ มีใครจะสู้ตัวนี้ได้หรือเปล่า โอ้ สุดท้าย กินพืชก็พ่ายแพ้ไป โอเคจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะหนูๆ สวัสดีจ้า